สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องครัวของ FoodTravel.tv ค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราก็มาสาธิตการทำอาหารนะคะ และที่จะทำในวันนี้นั่นก็คือยำแตงกวาไข่ต้มนะคะ หรือว่า Spicy สลัดแบบไทยนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อน หรือเพิ่งจะเริ่มทำนะคะ เมนูนี้ก็เหมาะเลยนะคะ เพราะว่าทำได้ง่าย ๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ จะมีกระเทียมค่ะ หอมแดง แตงกวา ต้นหอม มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ กุ้งนะคะ แกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูแดง น้ำเชื่อม น้ำปลา น้ำมะนาว เกลือ และสุดท้ายคือไข่ไก่ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ ในทุกๆ ครั้งเราจะต้องมาเตรียมในส่วนของผักกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นแตงกวาลูกเล็กนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยหาไม่ได้ก็สามารถใช้แตงกวาที่ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เราจะผ่าครึ่งแตงกวานะคะ จากนั้นวันนี้เราก็มีมีดหยักแบบนี้นะคะ จะทำให้เวลาสับออกมาแล้วเนี่ยแตงกวาก็จะมีริ้วที่สวยงามน่ารับประทานด้วยนะคะ หั่นเฉียงนะคะ นี่เราก็จะได้แตงกวาที่มีรอยหยักแบบนี้ด้วยนะคะ หั่นจนครบทุกอันเลยนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ วันนี้เราใช้ความหนาสักประมาณ ไม่ถึงครึ่งเซนติเมตรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใหญ่กว่านี้นี่ก็อาจจะ รับประทานไม่อร่อยนะคะ ชิ้นบางขนาดนี้กำลังดีค่ะ หลังจากที่เราฝานแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราจะต้องมาหั่นมะเขือเทศนะคะสำหรับมะเขือเทศวันนี้เราจะใช้แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะคะ รวมถึงหอมใหญ่ด้วยค่ะ ซอยหอมใหญ่นะคะ อันนี้สังเกตดูนะคะ เราจะซอยตามยาวนะคะ ก็คือตามริ้วของหอมใหญ่นั่นเองค่ะ ขนาดในการซอยนะคะ ก็จะไม่เกินครึ่งเซนติเมตรนะคะกำลังดี ไม่งั้นชิ้นอาจจะใหญ่เกินไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ซอยเช่นเดียวกันค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต้นหอมนะคะ วันนี้เราก็จะนำมาซอยหรือคุณผู้ชมจะหั่นท่อนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ หั่นส่วนรากทิ้งไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะซอยเราก็จะหั่นครึ่งก่อน ทีนี้ก็ ซอยได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ไม่มากนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของการตกแต่งเท่านั้นค่ะ หอมแดงนะคะ เราจะต้องนำมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทีนี้หอมแดงเวลาคุณผู้ชมปอกเปลือกแล้วเนี่ยอาจจะดิ้นแบบนี้ทำให้มีดอาจจะโดนมือเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำฐานของเขาก่อนนะคะ หั่นออกด้านล่างแล้วก็คว่ำลงไปแบบนี้ หอมแดงก็จะไม่ดิ้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็สไลด์ได้เลยค่ะ สไลด์ตามขวางนะคะ กระเทียมค่ะ เราจะนำกระเทียมนะคะ มาสับ สับไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เราจะสับแค่พอหยาบเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ และอย่างสุดท้ายที่เราจะเตรียมนั่นก็คือพริกขี้หนูแดงนั่นเองนะคะ สำหรับพริกขี้หนูแดงนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะเปลี่ยนไปใช้เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ความเผ็ดก็พริกขี้หนูสวนเนี่ยอาจจะเผ็ดมากกว่านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะ ซอยพริกนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ปกติเนี่ยเวลาเราทำยำเนี่ยเรามักที่จะสับนะคะ แต่วันนี้เราอยากเห็นเนื้อพริกนะคะ เพื่อที่สีสันจะได้น่ารับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแค่หั่นแว่นนะคะ ซอยเป็นแว่นๆชิ้นเล็กๆค่ะ สำหรับความเผ็ดก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าชอบทานเผ็ดก็สามารถเพิ่มปริมาณพริกได้อีกนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่รับประทานเผ็ดก็ลดจำนวนพริกได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราเตรียมในขั้นตอนของการหั่นผักไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องมาต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะ จากนั้นเติมเกลือค่ะ สำหรับเกลือนะคะ ก็จะช่วยให้ไข่ไก่เนี่ยปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่ไก่จะแตกค่ะ คุณผู้ชมบางท่านเวลาต้มไข่เนี่ยกลัวน้ำร้อนนะคะโยนลงไปเลยเนี่ยพอเปลือกไข่แตกปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างนี่เละเลยนะคะทีนี้ก็จะต้องค่อยๆใส่เท่านั้นค่ะ เปิดแก๊สแรงเลยนะคะวันนี้เราจะต้มไข่ให้สุกเลยนะคะใช้เวลาประมาณ10นาทีค่ะแต่สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ไข่ยางมะตูมนะคะก็ใช้เวลาต้มแค่7นาทีเท่านั้นค่ะ ครบ10นาทีแล้วนะคะไข่ไก่ของเราก็สุกแล้วค่ะจากนี้คุณผู้ชมจะต้องนำไข่ไก่ไปแช่น้ำเย็นนะคะเพื่อลดอุณหภูมิของไข่ไก่และก็จะทำให้ไข่ต้มของเราเนี่ยปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ และหลังจากที่เราต้มไข่เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ต้องต้มน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะนำกุ้งมาลวกกันค่ะ ใส่กุ้งลงในหม้อแบบนี้นะคะ สำหรับเนื้อกุ้งค่อนข้างที่จะสุกง่ายนะคะไม่ต้องใช้เวลาต้ม นานเกินไปไม่งั้นเนี่ยเนื้อกุ้งก็จะแข็งกระด้างนะคะ ใช้เวลาลวกประมาณแค่1นาทีเท่านั้นกุ้งก็จะสุกนะคะ พอเขาเริ่มที่จะสุกเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกไข่ไก่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องเตรียมเครื่องสไลด์ไข่แบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะตกแต่งจานให้สวยงามเราก็จะต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะคะ กดลงไปแบบนี้ค่ะ นี้เราก็จะได้ไข่ไก่นะคะที่ สไลด์ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่มีเครื่องสไลด์ไข่แบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะเพื่อที่จะตัดไข่นะคะเราจะไม่ใช้มีดนะคะเพราะว่าเวลาหั่นไข่ออกมามีดกับไข่เนี่ยก็จะติดกันได้นะคะจะทำให้หั่นไข่ออกมาได้ไม่สวยนะคะ เตรียมชามผสมขนาดใหญ่นะคะรวมถึงทัพพีด้วยค่ะ เทพริกกับกระเทียมนะคะลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ และน้ำมะนาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สำหรับอัตราส่วนต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็ไปเปิดดูได้ที่ www.foodtravel.tv นะคะเรามีอัตราส่วนในทุกๆเมนูนะคะที่คุณผู้ชมสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อันนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามชมอยู่ใน YouTube เนี่ยอาจจะไม่เห็นข้อมูลในส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองแวะไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเติมผักลงไปนะคะก็คือหอมแดงมะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่ที่เราสไลด์ไปช่วงแรกนะคะ ตามด้วยกุ้งค่ะ และแตงกวานะคะ จากนี้เราก็จะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้เราจะไปขั้นตอนสุดท้ายของการจัดจานนะคะ เพื่อที่จะจัดเสิร์ฟนั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการจัดจานนั่นเองค่ะ เราก็จะเริ่มจากการเรียงไข่ไก่นะคะ อันนี้หลังจากที่เราต้มสุกแล้ว แล้วก็สไลด์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ช่วงกลางของไข่นะคะ ประมาณ 4 ชิ้นนะคะ วางเรียงลงไปรอบขอบจานแบบนี้ค่ะ จัดเรียงแบบนี้ก็เพื่อความสวยงามนะคะ จะทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมทำทานเองง่ายๆที่บ้านก็อาจจะไม่ต้องทำในส่วนของการตกแต่งจานแบบนี้ก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องเบามือสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเนี่ย ไข่ไก่อาจจะหลุดแยกจากกันได้นะคะ ระหว่างไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวค่ะ เรียงไข่ไก่รอบจานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาตักตัวของเครื่องยำต่างๆนะคะ ที่เรายำไว้เมื่อสักครู่นี้ วางไว้กลางจานแบบนี้ค่ะ ต้นหอมนะคะที่เราซอยไว้แล้ว เราก็ใช้เพื่อตกแต่งจานนะคะโรยด้านบนแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำแตงกวาไข่ต้มค่ะ เป็นไงบ้างคะน่ารับประทานหรือเปล่าเอ่ย ยังไงนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมเมนูอื่นๆได้นะคะ ที่ www.foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ